ดูเม็ดแรกครับเม็ดแรกลงน้ำแล้วเอา ไปครับไปครับมีการครับเอา ปื๊ดโอ้โห ว้าวครับ เสียดายเลย ต่อครับต่อ ยังอยู่ไหมเอายังอยู่ครับยังอยู่ เธอมาเป็นฝูงครับเอา ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่โอ้ยไม่โดนอีกแล้ววะ ทีแล้วไม่โดนเลย โดนแล้วครับนะโดนอีกแล้วครับโดนแล้วครับโอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ครับนี่ครับโอ้โหปลาทูเลยครับปลาทู เอา โอ้สองตัวเลยครับ สองตัวเลยโอ้ย นี่ครับนี่ครับ ตะเพียนตัวหมอตัวนะครับปลาทูเลยโอ้โหเปิดด้วยปลาทูนะครับ ปลาทูเลย โอ้ยโอ้ยสวยครับสวยครับ ปลาทูนี่ครับนี่ครับ งามเลยหนึ่งไป โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวยเลยครับ โอเค ไปสอง ตามต่อครับตามต่อยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม โอ้ลมก็แรงนะครับดูท้องฟ้านะครับมืดตึ๊บ โอ้ยเอาโยนไม่ได้สวนโดนลมอีกเอา เอ้ย เอากินไหม อยู่ไหมเอ้ยไปกินครับกิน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  เฮ้ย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 โดนครับนะโดนแล้วครับโดนแล้วครับโอ้ยเฮ้ยปลาอะไรโอ้ตะเพียนครับโอ้โหมันมาเป็นถุงครับ นี่ครับนี่ครับ เฮ้ยมันมาเป็นฝูงเลย โอเคโอเค โอ้โห เดินมาเป็นฝูงครับเป็นฝูงเป็นฝูงนี่ครับโอ้โห สวยงามเลย ไป ต่อต่อต่อยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม อยู่ไหมน่าจะยังอยู่นะ โอ้ยังอยู่ครับยังอยู่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนครับโดนอยู่แล้วครับโดนแล้วครับอยู่ครับอยู่ครับโอ้ยตะเพียนครับนี่ครับโอ้โหโอ้ยโอ้ย มันมาเป็นฝูงครับ โอ้โห มันมาเป็นฝูงเลย โอ้โหกินครับกินกิน ตะเพียนล้วนๆครับช่วงนี้ครับ นี่ครับนี่ครับ ตาเพียนไป ยังอยู่ครับยังอยู่ ฝูงมันยังบ่แตก ต่อครับต่อต่อต่อ ไปไหม เฮ้ยยังอยู่อีกโอ้โห วัดมันเพลินแล้วครับแบบนี้ครับหูแตกครับหูแตกหูแตกหูแตกโอ้ยเอา ตัวไม่ใหญ่ครับโอ้โห โอ้ยนี่ครับนี่ครับ ตัวไม่ใหญ่จะมาฝูงใหญ่ กินดีครับกินดีครับโอ้โหตอนนี้ฝูง กำลังเข้าถล่มอยู่นะครับ ฝูงถล่มฝูงถล่มเลยเอายังอยู่ไหม ฝูงแตกไหมฝูงแตกไหมเดี๋ยวมาดูกัน ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม อยู่ครับอยู่ครับนะ โอ้โหว้าวอีกโอ้โห เอาละครับบันเทิงนะครับแบบนี้ โอ้โหสุดมันเลยครับแบบนี้ แต่ยังไม่แตกบันเทิงแน่วัดกันยาวๆไปเลย ยาวๆไปเลยเอา อยู่ครับอยู่ยังอยู่ ปื๊ดอยู่ครับนะโดนครับโดนครับนี่ครับนี่ครับปลาอะไรจะเพียนเหมือนเดิมครับเอา โอ้ยนี่ครับนี่ครับ ยังอยู่ยังอยู่ ปลาเพียนครับเอา โอ้วัดมันเลยครับชั่วโมงนี้ครับนี่ครับเฮ้ยเอา ใส่ต้มเค็มครับเอาไป ต้มเค็ม มันเลยครับ พอดีมีหน้าดินมาด้วยนะครับ เอาไหมเอาไหมดิยังอยู่ไหม โกนเอาอ่ะ เปิด ไปครับโดนครับน้าโดนเลยครับโยนลงไปโดนโยนลงไปโดนเลยครับนี่ครับโอ้ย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 สุดๆเลยครับโอ้ยเอา ลงเป็นโดนครับ โอ้ยสุดๆครับ นี่ครับนี่ครับโอ้ยตาเพียนเลยครับเอาหล่นน้ำไปแล้วครับโอ้ย โอ้ยตายตาย มันเลยครับมันเลย หลุดครับโอ้โห กินทุกเม็ดเลยครับโอ้โห เข้ารัวๆครับรัวๆ โอ้แดดออกแล้วครับเอา ออกครับต่อ แดดออกแล้วโดนอีกไหมยังอยู่ไหม โดนครับนะเอาลงเป็นโดนครับโดนอีกแล้วโดนแล้วโอ้ยโดนทุกเม็ดครับเอาโอ้โหเอา ตัวไม่ใหญ่ครับ นี่ครับนี่ครับโอ้โห โอ้ยกินกระจายครับเอา กินดะอร่อยครับกินดะ อร่อย ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม อ๋อยังอยู่ไหม อยู่ครับอยู่ครับเอา ล้มเลยครับโอ้โหถอนล้มเลยเอา ไม่โดนครับโอ้ ยิ่งกว่าโกแก่ครับกินทุกเม็ดครับโอ้โห ถ้าเป็นโกแก่มันจะมันทุกเม็ดนะครับ นี่เป็นกินดะนะกินทุกเม็ดครับโอ้โห ดูกันดูกัน กินดะอร่อย อร่อยแน่นอนครับแบบนี้ครับ เอาใหม่ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม โคตรบันเทิงเลยครับแบบนี้ เปิด โอ้อยู่ครับอยู่ ล้มเลยครับอยู่โอ๊ยหลุดอีกโอ้ยหลุดเลยครับ โอ้ยลงไปทุนไม่ให้ลงนะครับล้มเลย ล้มเลยครับโยนลงไปล้มเลยโอ้ยเอา ฝูงตะเพียนถล่มนะครับโอ้โหเข้าอย่างนี้สยองครับ
อยู่ไหม
น่าจะอยู่ครับดูแล้ว เปิด อยู่โอ้ยปลาอะไรกิน โอ้ยไม่โดนอีกอ๋อ โอ้ไม่ให้ทุนลงเลย อ้าวโดนไหมกินจัดประหลัดบอกยังอยู่อีกไหม โดนครับนะโดนครับโดนครับกินจัดประหลัดบอกครับโอ้ยโหเอาดีครับโอ้ยเอากินทุกเม็ด โอ้ยเยอะจัดครับ นี่ครับนี่ครับกินทุกเม็ดครับโอ้โหเอา โอ้โห ไป โอ้ งามเลยงามเลย กินอีกไหมมาดูกัน ไปครับไปครับยังอยู่ครับยังอยู่ ไม่เหลือครับนะโดนแล้วครับโดนเลยครับปลาตะเพียนครับปลาตะเพียนอีกแล้วโดนทุกเม็ดครับโอ้ยโอ้ยเอาโอ้ยลอยครับลอยเอา นี่ครับนี่ครับ โดนทุกเม็ดครับ โอเคเลยเอา มันแล้วครับแบบนี้ เออ ต่ออยู่ไหมอยู่อีกไหมเอาอยู่อีกไหม โอ้โหโดนทุกเม็ดครับ เปิด เปิดโดนแล้วนะโอ้ย โอ้โหอะไรวะ โอ้กินไม่หยุดจริงๆ กินไหมกินไหมเอา ฝูงใหญ่ฝูงใหญ่ เปิดไหม เปิด โดนแล้วครับนะโดนแล้วครับถอนครับโดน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 นี่ครับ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 โอ้ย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 เอาเอาเอาโอ้โอ้ยเอาเอาเอาวิ่งครับวิ่ง โอ้โอ้โห งามเลยโอ้โหมันจะงามๆครับตอนนี้เอา ไป ตามกันต่อตามกันต่อ ปั๊บเป็นยังไง ไปไหมไปไหม ปึ๊บ ปุ๊บโอ้โหไม่โดนกันนะนิดเดียว นิดเดียวเสียวสุดซอยโอ้แดดออกครับท้องฟ้าสดใสเลยครับสวยงามเลยเอา ท้องฟ้าสวยงาม งามๆเลยเอากินแล้วกินอีกแล้ว ยิ่งกว่าของแก่ครับกินทุกเม็ดครับนะกินทุกเม็ดกินทุกเม็ดนี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหเอา โอ้ยเอา หูแตกครับหูแตกโอ้ยเอา ปลาต้มเค็มครับวันนี้ ไปโอ้โห จะมียี่สกหลงมาไหมของใหญ่ หลงมาไหมเดี๋ยวมาดูกันเอา หลงไหมหลงไหม หลงกับมันเลยครับ ปื๊ด โดนนี่ครับนะเอาลงเป็นโดนครับวัดให้ตายไปเลยครับเอา โอ้ยเอา เอา โอ้โห นี่ครับนี่ครับ โดนทุกเม็ดครับโอ้โห หลังจากนั่งเงียบเป็นชั่วโมงครับโอ้โหพอมันมาเป็นชุดเลยครับโอ้ยยังไม่หยุดเลยครับ กินไม่หยุดเลย ถ้าไม่หยุดก็มีแขนอักเสบแล้วครับแบบนี้ มาดูว่าแขนจะอักเสบไหมเอา หยุดไหม โดนเลยโอ้โหโดนทุกเม็ดนะกินทุกเม็ดโอ้ย มันเป็นไปได้จังได้ อ๋อ ไม่นึกว่า จะเป็นอย่างนี้ไปได้จังได้โอ้ยพอเข้ามาเอาไม่อยู่ครับ ดูกันมาดูกันกินอีกไหม ให้โกแก่มันทุกเม็ดครับ อันนี้กินดะครับโอ้ว้าวอีกโอ้ยกินดะก็กินทุกเม็ด กินทุกเม็ดเลยแต่มันไม่โดนโอ้ยเป็นไรขนาดนั้น ใจเย็นหน่อยครับใจเย็นหน่อย เพราะว่าบ่อยๆเดี๋ยวแขนอักเสบครับ แหม นี่เริ่มกินระแวงแล้ววัดไม่ค่อยโดนแล้วครับเอา วัดไม่ค่อยโดนแล้ว น่าจะโดนนะเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ลมเลยครับโดนครับโดนครับนี่ครับโอ้ยเอา พอแล้วโยนไปกินโยนไปกินครับ โอ้โห สุดๆแล้วนะ เอาอยู่ไวครับ แขนอักเสบไปข้างครับวันนี้ มันเกินแล้วมั้งแบบนี้ เปิดไหม เปิดโดนอยู่ครับนะโดนทุกเม็ดครับเอาโอ้โห ตายแล้วกู ตายแล้วตายแล้ว เอา โอ้เอาโอ้ยลงน้ำอีกโอ้ยเสียดายเลยครับเอา โอ้โหกินขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ ตกน้ำไปเลยเสียดายเลย ไปไหม ลงน้ำเป็นโดนครับนะเอาโอ้ยลงน้ำเป็นกินครับตายแล้ว เอา ยังกินอยู่ไหมโอ้โหขึ้นเป็นทะเลเลยครับ มืดอีกแล้วครับผล มืดอีกแล้ว โอ้โหกินอยู่ครับกินอยู่ วัดไม่หยุดเลยครับ หมดถุงแล้วหมดถุงเหรอ ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม ยังอยู่กับมันแล้วครับถ้าไม่อยู่ก็เหงาเลยครับ แขนจะอักเสบไหม ยังอยู่ครับนะโอ้โหทำไมไม่โดนวะ เฮ้ย โอ้โหยังกินรัวๆอยู่ครับแต่วัดไม่โดนครับเอา น่าจะบันเทิงนะครับเอาลงไปเลย ขึ้นไหม โดนครับนะอุ้ยโดนอีกโอ้โหอะไรวะ เฮ้ย โอ้โหไม่น่าหลุดจะหลุดครับเอา ตัวโกแก่ครับ มันเป็นกินดะครับไม่ใช่โกแก่ครับกินดะครับโอ้โห โกแก่มันทุกเม็ดนะครับกินดะกินทุกเม็ดครับโอ้โหเอา เปิด กินทุกเม็ดครับนี่ครับโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับนี่ครับโอ้ยเอา ครับ งามเลยสายโฉบ เอา กินทุกเม็ดกินทุกเม็ด จะดุอะไรขนาดนั้นเอาดิ เฮ้ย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  ถอนครับนะเธอมาเป็นฝูงครับโดนครับนี่ครับโอ้ยเป็นปลาหมอครับตัวนี้เอา ปลาหมอมาแจมครับ เจ๊หมอแจมครับเจ๊หมอครับนี่ครับตากลับเลย มีตะกลับเข้ามาแจมนะครับนี่ครับ ตากลับเอาตะกลับก็มาครับเอาเฮ้ยตะกลับมาแจมครับเอา กินทุกปลาครับ กินดะกินทุกปลาเอาโอเค ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม เอ้ยโยนผิดครับลมพัดครับเอาไหม ปืด ทะเลบางแสนมาแล้วครับนั่นเนาะ เห็นไหม โอ้ยไม่โดนอีกเป็นไปได้ยังไงกดขนาดนี้ไม่โดนโอ้ ยังอยู่ไหมแตกไปหรือยัง ยังครับยังไม่แตกครับยังอยู่ครับตัวใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ยโอ้ยปลาทูครับปลาทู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 โอ้ยโอ้ยปลาทูครับปลาทู นึกว่าแตกครับปลาทูครับ โอ้โห นี่ครับนี่ครับ ปลาทูเลยโอ้ย ปลาทูครับโอ้โหเอา เป็นปลาทูครับ เยอะจัดประหลัดบอกครับต้มเค็มแน่นอน ไป มันอยู่ไหม อยู่ไหมโอ้ยโดนทีละสองครับนะ ปุ๊บโอ้โหไม่โดนอีกเอา สว่างครับสว่างครับช่วงนี้นะครับท้องฟ้าสวยนะครับโอ้ย งามนะครับเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็ดำนะครับโอ้โห นะ งามเลย โดนครับโดนครับจึ๊กครับนี่โอ้ยหัวตะกลับครับเอา หายไปนานครับโอ้ย หายไปนาน เจ้าเธอก็กลับมานะครับตากลับ นี่ครับ หายไปนานหายไปนาน โอ้ตะเพียนไปแล้วครับฝูงน้องสายฝูงแตกไปแล้วครับ แตกไปแล้ว สวยงามเอา มาดูปลารวมนะครับนะปลารวมนะครับ2-3 ชั่วโมงนะครับ ดูนะครับ โอ้โหตัวเป็นฝอยเลย นี่ครับนี่ครับตัวเป็นฝอยเลย โอ้โห พอได้อยู่ครับแต่ตัวเป็นฝอยเลย โอเค
แม่ไซส์ไม่ดีกันเลยเนาะ
ต้มเค็มครับต้มเค็มโอเค ใส่ต้มเค็ม